สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงเวลาของครูที่ปรึกษาและแน่นอนตรงนี้ครับแจ็คไรเดอร์พร้อมที่จะพาทุกท่านมาคลี่คลายปัญหาในหัวใจร่วมกันแล้วแหละครับวันนี้ผมแจ็คไรเดอร์มีคุณแม่ขอปรึกษาท่านหนึ่งนะครับโอ้โหพอคุยกับคุณแม่ก่อนที่จะเข้ารายการแล้วต้องยอมรับว่าคุณแม่เก่งมากเลี้ยงลูกหลายคนนะครับแต่ละคนก็จะมีปัญหาตามวัยของตัวเองแต่มันมีพฤติกรรมบางอย่างที่คุณแม่เป็นห่วงว่าเอ๊ะมันใช่พฤติกรรมตามวัยจริงๆหรือเปล่าหรือเกิดจากภาวะรอบข้างอย่างไรจึงทำให้เขาแสดงพฤติกรรมแบบนั้นครับนะวันนี้คุณแม่ขอปรึกษาของเราต้องต้อนรับนะฮะแม่โมคุณกันตินันการพลเดชาธรครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่โมนะฮะอ่ะวันนี้แม่โมจะได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการเด็กนะครับต้อนรับครูก้าอาจารย์กรองทองบุญประคองครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
แม่โมก็มีเวลาเท่าคนอื่นเลยครับยี่สิบนาทีเหมือนกันนะฮะแม่ครับอ่าแม่โมพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเริ่มปรึกษาครูก้าได้ครับ
ค่ะ ก็คือคุณแม่นะคะ เอ่อ เลี้ยงลูกทั้งหมด หก คนนะคะเพียงแต่ว่าลูก
นี่ไงผมบอกโอ้โหเก่ง
หก คนเนี่ยวัยก็จะแตกต่างกันไป
เออ
เอ่อ
ตอนนี้คนโต
คนโต ยี่สิบ แล้วค่ะ
ยี่สิบคนคนที่สอง
ค่ะ คนที่ สอง นี่ก็คืออายุ สิบสี่ อันนี้คือลูกจากคุณแม่เลยนะคะแล้วก็คนที่
อ่า
สาม เนี่ยก็คือ ห้า ขวบ
ห้าขวบ
ค่ะ
อ่า
จะ จะห่างกันเยอะ
อ่าอันนี้ลูกคุณแม่แท้ๆ
เยอะมาก ใช่ค่ะ
แล้วยังมีเลี้ยงลูกคนอื่นด้วย
ใช่ค่ะ
เออ
เป็น เป็นเพื่อนของลูก
อืม
อายุ ยี่สิบ ปีเหมือนกัน อันนี้เลี้ยงตั้งแต่อายุ
อ่า
แปด ขวบเหมือนกันค่ะ จน จนเนี่ย ณ ตอนนี้ก็คือส่งเขาจนจบ ม. สาม
โอ้โห
นะคะ
แต่ว่าอันนี้นี่คือต้องบอกใจคุณแม่
<chuckles>
ละเอาโหขอเล่าฟังนิดนึงอะคุณแม่เลี้ยงลูกคนนี้เนี่ยนะครับจากการที่เอ๊ะเป็นเพื่อนสนิทกับลูก
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วอยู่ดีวันดีคืนดีก็ไม่มาเรียนหลายวัน
ไม่มาเรียนค่ะ
เออคุณแม่เขาเป็นห่วง
ค่ะ
ทำยังไงดีไปปรึกษา
ทางผู้อำนวยการโรงเรียน
คุณครู ผอ.เลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปปรึกษากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลย
ใช่ค่ะ
ก็ส่งคนไปดูที่บ้าน
ใช่ค่ะ
สิ่งที่เจอก็คือ
เอ่อ อยู่ในตู้เสื้อผ้าค่ะน้องหลบอยู่ในตู้เสื้อผ้า
น้อง เพราะว่ามีปัญหาที่บ้าน
ใช่
ที่ค่อนข้างรุนแรงเลยนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
พ่อจะทำร้ายโอ้โหเพราะเป็นพ่อเลี้ยง
อืมๆ ใช่ค่ะ
โอ้โหนะฮะแล้วก็ไปช่วยออกมา
ค่ะ ดึงออกมา
เอามาเลี้ยงจนเขาโต
ใช่จน
แล้วตอนนี้เขาดูแลตัวเองได้
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหแล้วก็เริ่มกลับไปเป็นเสาหลักให้ครอบครัวตัวเองให้คุณแม่ที่ยังอยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้นี่คือสุดยอดมากๆฮะ
อันนี้คือดคือดีใจตรงที่ว่าเขา กลับไปดูแลบุปการีแท้ ๆ ของเขา
อ่าแล้วก็ไปดูแลน้องชายด้วย
ค่ะ ใช่ น้องชาย
เก่งมากๆคุณแม่ครับอันนี้โอ้อนุโมทนาแล้วคุณแม่
<chuckles>
นะฮะยังมีอีก
ค่ะ
เลี้ยงใครอีกครับ
ก็จะมี เอ่อ เด็กผู้ชาย
อ่า
คนเล็ก อ เอ่อ คนที่ สอง อะนะคะ
ฮะ
ก็คือเป็นลูกของเพื่อน
อ่า
คุณแม่เนี่ยเอามาฝากเลี้ยง ปกติคือ คือน้องไม่ค่อยเรียนไง ก็เลยเอามาฝากแม่โมเลี้ยง
อ่า อ่าพอแม่โมเลี้ยงลูกคน
ก็ ก็เลี้ยงให้นึกว่า เออ จะมาจันทร์ถึงศุกร์ เสาร์อาทิตย์กลับไปอยู่กับแม่ แบบนี้สองเดือน
อ่า พอเลี้ยงไปเลี้ยงมา
คุณแม่หายไปเลย <chuckles> ก็คือคุณแม่โมก็คือเลี้ยงจน จนถึงปัจจุบัน
อ๋อ
ปัจจุบันน้องก็ ป. ห้า แล้วค่ะ
อ่า
อายุ สิบ ย่าง สิบเอ็ด ปี
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่คุณแม่มีความกังวลใจ
ก็ยังเลี้ยงอยู่ ใช่ คนนี้ก็คือเป็น เป็นลูกของติดสามีเก่าซึ่งคนนี้อายุมากแล้วค่ะ
อืม
ยี่สิบสี่ ปี แต่ว่าน้องพิการแต่เราก็ยังดูแลเขาอยู่
อืม อืม โอ้โห
นะคะ ก็คุณพ่อเขาก็ไม่ ไม่ได้มาดูแลตรงนี้แล้ว ก็คือไปเลย
อืม สรุปก็เลยเป็นภาพรวมว่าคุณแม่เลี้ยงลูกหกคนด้วยกัน
ค่ะ
อ่านะฮะอ่ะปัญหาที่คุณแม่มาวันนี้จะคุยเรื่องใครก่อนดีฮะ
เอ่อ ของน้องเบลล่าก่อน ก็คือ เอ่อ น้องเนี่ยจะโฟกัสกับเรื่องเรียนมาก แล้วก็ เอ่อ ซีเรียส ซีเรียสกับชีวิตมาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือการทำงาน แต่กับในบ้านคือน้องไม่เอาอะไรเลย
อืม
แล้วก็น้องคนเล็กเนี่ยจะต้องมีความดูแลกับ กับทางพี่สาวกับเบลล่านะคะ คือตรงเนี้ยคุณแม่กังวลก็คือข้อที่ หนึ่ง น้องเป็นคนที่ซีเรียสเกินไป
อืม
การที่เขาซีเรียสเขาก็จะใช้กฎกับน้องเยอะมาก ที่
คือซีเรียสในชีวิตตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ
เรื่องการเรียนเอ่ยเรื่องกิจกรรมที่โรงเรียนของตัวเองใดๆก็แล้วแต่
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็พานเอาความซีเรียสนั้นมาลงกับน้องที่ตัวเองจะต้องดูแล
ใช่ค่ะ
อ่าคุณแม่เป็นห่วงตรงนี้
เป็นห่วงตรงนี้ค่ะ เพราะว่าน้องเนี่ยยังเล็กอยู่ แต่เขาเนี่ยก็คือจะใช้เหมือนกฎ ทานข้าวนะ ตรงนี้ต้องทานให้หมดนะ
อ่า ผักก็กินเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อะไรอย่างเงี้ย อา นั่งตรง ๆ <chuckles> อย่าวอกแวกนะคะ
อ๋อเออ อ่า
อย่างงี้ แล้วก็ เอ่อ เหมือนอีกกรณีหนึ่ง ก็คือเหมือน เหมือนคุณแม่พาไปข้างนอก อย่างเงี้ยนะคะ เบลล่าจะเป็นเด็กไม่ค่อยยิ้ม
อืม
เวลาออกไปเนี่ยกับเพื่อน ๆ เนี่ย ก็คือทาง ทางเพื่อนที่เขาไม่รู้จักนิสัย เขาก็จะมองว่า ทำไมน้องหน้าบูดหน้าบึ้งจังเลยไม่พอใจหรือเปล่า
อืม
ประมาณนี้
อืม
อันนี้คือสิ่งที่คุณแม่กังวลมาก
อืม
ค่ะ อยากให้น้องเนี่ย เอ่อ มีวิธีการยังไงทำให้เขารู้สึกว่าเขารัก รักน้อง
อืม
เออ แบบ แบบด้วยใจจริงอะค่ะ ออกมาจากใจโดยที่ไม่
อืม
ไม่ต้องใช้คำสั่ง
อืมอ่ะงั้นลองฟังครูก้าดูนะครับครูก้าครับจากปัญหานี้ ให้คำปรึกษาครับครูก้าครับ
คำถามแรกของคุณแม่ก็คือทำยังไงให้พี่น้องรักกัน
ค่ะ
ค่ะเราต้องชื่นชมพี่มาก
อืม
อืม
ๆนะคะ บางทีเราคาดหวังว่าอยากให้เขาดูดูแลน้องอย่างนี้สินะคะ
ค่ะ
อพอเราไปบอกเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าจริงๆเนี่ยงานเขาก็เยอะนะเขาก็ดูแลตัวเองก็
อืม
ต้องหนักพอสมควรสำหรับเด็กสิบสามขวบนะคะแล้วดูแลน้องด้วยอีกเนี่ยตรงนี้เนี่ยค่ะ ถ้าเราชื่นชมตรงนี้เขาจะรู้สึกว่าเขามีกำลังใจ
อืม
นะคะแล้วถ้าเราอยากจะชวนให้ให้เขาพูดอย่างไรกับน้องหรือมีวิธียังไงกับน้องเนี่ยเราอาจจะค่อยๆชวนคุยเขาก็จะรู้สึกว่าอ๋อความดีของเขาเนี่ยแม่ก็เห็น
อืม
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 นะแต่เอ๊ะส่วนไหนบ้างนะที่เขาจะต้องมีเทคนิคที่จะทำให้น้องเกิดความร่วมมือ
อืม
นะคะเพราะว่าเราอยากให้เขาพูดกับน้องดีๆอยากให้ดูแล้วรักน้องความจริงเขาอาจจะไม่ใช่ไม่รักน้องค่ะ
อืม
แต่มันมันคล้ายๆกับมันมีภาระที่หนักเกินวัย
ภาระมันเยอะภาระมันเยอะภาระมันเยอะ
อ๋อ
เขาจะต้องรีบทำเรื่องน้องให้เสร็จ เพราะเขาจะมีเรื่องอื่นที่เขาต้องทำอีก
อา ๆ
ค่ะเป็นเป็นภาระเกินวัยด้วย
เออ เออ
อ๋อ
<laughs> สำหรับสำหรับเขาในความรู้สึกนะฉะนั้นอาจจะต้องชวนเขาคุยแต่ต้องเริ่มด้วยการที่เรามองเห็นข้อดีเขาก่อน
ครับผม อืม อืมชื่นชมเขาก่อน
อืม
ใช่ค่ะ
นะครับ
และมีอีกนิดหนึ่งว่าในส่วนที่พี่การที่พี่น้องจะรักกันเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องให้ความสำคัญกับทุกคนนะจะไม่ใช่ว่าเรียกว่าเท่ากันแต่ให้ความสำคัญและยอมรับในความเป็นของแต่ละคนในความเป็นตัวตนของเขาแต่ละคน
อืม อืม
อืม
นะคะเราเราไม่พยายามไปบอกว่าให้ใครเป็นยังไงยังไงยังไงนะคะเรารับฟังเขาอ๋อหนูหนูหนูเหนื่อยใช่ไหมลูกอ๋อหนูอยากให้น้องได้ทานอาหารเยอะๆโอ้หนูเนี่ยเป็นรู้จักเป็นห่วงน้องนะ
อืม
อืม
อ่าเราเข้าใจตัวตนความลึกส่วนลึกๆอย่ามองตรงภายนอกที่เขาแสดงออกอย่างเดียว
อืม
อืม
เรามองเจตนาเขาก็โอ้แม่เข้าใจเขานะเนี่ยอืมอ่ะโอเคถ้างั้นหนูจะพูดดีกว่านี้อย่างไรค่ะ
อานะฮะ
อืม เยี่ยมมากเลย
โอเค คุณแม่
เข้า เข้าใจส่วนลึกเลยว่า อ๋อ จริง ๆ น้องคิดแบบนี้แน่นอน เพราะว่าคุณแม่มองภาพไม่ออกเลย พอ พอคุณครูแจ้งมา
เออ
คือสว่างอะ
เอ
<chuckles> สว่างมากเลยค่ะ
อ ๆ ๆๆเอาล่ะ คุณแม่นะครับ
ค่ะ
ประเด็นนี้แสดงว่าเคลียร์
ค่ะ
นะฮะ ลองไปใช้ดูนะคุณแม่นะครับ
ขอบคุณครูมาก ๆ แล้วก็ข้อที่ สอง นะคะ
อา
ทำไมเวลาออกไปข้างนอกกับคุณแม่ทำกิจกรรม
อืม
อือฮึ
เอ่อ น้องเนี่ยจะเหมือนกับ ไม่ค่อยพอใจ หรือว่าอาจจะไม่ชอบกิจกรรมตรงนี้หรือเปล่า แต่ว่า
เช่นกิจกรรมอะไรครับ?
แต่น้อง อะ สมมุตินะคะ
อา
คืออย่างคุณแม่ไปรับรางวัลบ่อย ๆ
อืม ๆ
อ ต คุรุสภา อย่างเงี้ยค่ะ
อือ ๆ
ก็ไปก็เผอิญว่าเอาเพื่อนไปด้วย อย่างเงี้ย วันนั้นคือไปรับรางวัลคุณแม่ดีเด่น
อืม ครับ
น้องไม่ค่อยยิ้ม ไม่ ไม่ค่อยจะยิ้มเลย แล้วก็เหมือนแสดงกิริยาที่แบบว่า คือคุณแม่ถามอะไรก็ อืม ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อือฮึ
ไม่หิว
อืม
ไม่เอาค่ะประมาณอย่างงี้เลยอะค่ะ
อืม อืม ๆ
คือเรา เรา <tsk> เราจะ เราจะอธิบายให้เขาฟังยังไงดีว่า ว่า เออ เนี่ย คุณแม่อยากให้หนูมาดูตรงนี้
อา
เพื่อเป็นไกด์ไลน์หนูว่า เออ หนูควรจะดีใจนะ ถ้าแม่ได้รับรางวัลแบบนี้เอ่อ
อา
หนูควรจะต้องทำ ทำตัวยังไง อะไรประมาณนี้ค่ะ
โอเค โอเค แม่โม โอเค แม่โม ผมว่าครูก้ายิ้มแบบนี้น่าจะมีอะไรอยากจะพูดแล้วนะครูก้าครับให้คำปรึกษาครับ
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะเอ่ออาจจะอาจจะคล้ายๆกับที่เราเห็นเขาเขากำกับน้อง นะเพราะว่าเขาก็อยากให้น้องเนี่ยทานอาหารเยอะๆอยากนั่งตัวตรงๆทานอาหารดีๆ
อืม
ก็คล้ายๆอย่างนี้ก็คือความหวังดี
อืม
ค่ะ
นะคะแล้วก็เราก็บอกให้ให้น้องให้ความร่วมมือเราเองเราก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ถ้าหนูได้ได้มามองเห็นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องดีสำหรับหนู
อืม อืม
นะคะแล้วก็ฉะนั้นเนี่ยเราจึงบอกเขาว่าหนูควรไปกับแม่
ค่ะ
อา
เหมือนกับบอกว่าน้องควรนั่งตรงๆ
อา
คล้ายๆอย่างนั้นนะคะแต่ว่าทีนี้เนื่องจากว่า ทั้งด้วยวัยทั้งด้วยสภาพแวดล้อมของสิ่งที่เขากังวลอาจจะต่างจากเรา
อืม
เราก็คือเราจะไปงานนี้แหละนะคะเพราะว่าโอเค
ค่ะ
เราเป็นงานของเราส่วนเขาเองเขาก็อาจจะโฟกัสงานของเขาเช่นเขามีงานที่เขาอยากจะทำของโรงเรียนหรือบางทีทำมาเยอะมากจนเหนื่อยอยากพักผ่อน
อืม อืม
อืม
นะคะทีนี้พอเราชวนแกมแกมขอร้อง นะคะไม่แน่ใจว่าเราพยายามหว่านล้อมเนี่ย
<laughs>
ค่ะ
เขาก็อาจจะรู้สึกอึดอัด
อ๋อ
แต่อ่ะไปก็ได้
อือ ๆ
ไปก็ได้แต่ว่าพอหลายครั้งเข้าหลายครั้งเข้าในลักษณะทำนองนี้นะคะเขาอาจจะเริ่มอึดอัดเราก็รู้สึกว่าเขาเขาอยากจะแสดงให้เรารับรู้เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่อยากมาคุณแม่ก็อาจจะ
อืม
ยังเหมือนกับแม่ไม่ได้ยินเขาหรือเปล่าว่าเขาไม่อยาก
อ๋อ
อืม
มานะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องฟังเขาเยอะขึ้น
อืม
อืม
นะคะแล้วก็สิ่งที่เราคาดหวังเนี่ยบางทีอาจจะได้ด้วยวิธีอื่น
อืม
อืม
นะคะอาจจะไม่ใช่ได้ด้วยวิธีที่เราคิดว่าถ้าเขาไปเห็นหรือเขาได้ไปร่วมงานหรือเขาได้ไปกับเรามันจะโอเค
อืม
นะคะแต่ว่าสิ่งที่ควรจะโอเคที่สุดคือความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขา
อืม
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 และความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกจะดีก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าแม่มีอยู่จริงแม่คือคนที่เข้าใจเขาแม่คือคนที่ฟังเขา เขาเหนื่อยอ้อเหนื่อยนะลูกอ่ะงั้นหนูพักอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวแม่กลับมาเล่าให้ฟังอย่างนี้เป็นต้นค่ะ
อืมอืม
อืม
อืม
เคลียร์มาก
อา
เคลียร์มากเลยค่ะ
โอเคโอเค แสดงว่าเห็นภาพตาม step ที่ครูก้าเล่าเลยนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะ ลองปรับดูครับ คุณแม่ครับ มีเวลาอีก สิบเอ็ด นาทีกว่าๆครับ คุณแม่ยังมีคำถามต่อไปแน่นอน คุณแม่พร้อมนะครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอคำปรึกษาครูก้าต่อครับ
อันนี้ของน้องโบลิ่งนะคะ
อืม
คนเล็ก
อืม
เอ่อ น้อง ห้า ขวบ แต่น้องจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้า
อืม
มีปัญหามาก
อืม
คือ
มีชนิดที่คุณแม่ว่าแปลกเลยล่ะ
เสื้อ เสื้อผ้าไม่ได้
<laughs>
ไม่ได้คับเลยนะคะ แต่น้องจะชอบแบบ
อือฮึ
ดึง
อา
อุ๊ย คับแขน
อา
อือฮึอือฮึ
อุ๊ย คับขากางเกงคับขา
อา
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ซึ่งชุดบางชุดสมมุติงานโรงเรียน
อือฮึ
เป็นการแสดง
อืม
คุณครูเป็นคนนำมามอบให้
อา
อือฮึ
อ่า น้องใส่ ใส่ไปโรงเรียนไม่มีปัญหาค่ะ ใส่ไปเต้นบนเวทีน้องโอเค happy
อืม
หลังจากนั้นกลับมา คือจริง ๆ ชุดอะมันสามารถใส่ซ้ำได้แบบอีกได้หลายงานเลย
อา ๆ
น้องใส่ครั้งเดียวค่ะ แล้วน้องก็จะบอกว่าฟิต
อือฮึ
มันคับมากเลยอะค่ะแม่
อือฮึอือฮึ
หนูไม่ใส่ หนูไม่อยากใส่อะ
อือฮึ
ไม่เอา หงุดหงิด แล้วก็พาลเลยค่ะ
อืม
จะพาล จะร้องไห้ จะวีน
อืม
<chuckles> จะวีน แล้วก็คือแบบถอดเลยค่ะ
อา
เนี่ย อันนี้คือปัญหา ปัญหาหนักมาก เพราะว่าน้องต้องออกงานบ่อยๆ
อา ครับ
น้อง คือตอนเนี้ยกำลังพยายามให้น้อง เพราะ เพราะน้องชอบ
อืม
ชอบในการเดินแบบ
อืม
พาน้องเดินแบบค่ะ
อืม
แต่มีปัญหาเรื่องชุด <chuckles>
อืม
อันเนี้ยค่ะเป็นประเด็นหลัก คือมันจะต้องไปงาน
อะ งั้นถามครูก้าดีกว่าครับ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องแบบนี้ครับ จะยังไงต่อไปดีครูก้าครับถ้าพร้อมแล้วให้คำปรึกษาครับ
ค่ะ ค่ะต้องถามว่าชุดที่บอกว่ามีปัญหาเนี่ยเป็นทั่วๆไปด้วยหรือเปล่าหรือเฉพาะชุดบางชุดที่เป็นเรื่องของการใส่เพื่อการงานค่ะ
ทุกชุดเลยค่ะ <chuckles>
โอเคถ้าถ้าทุกชุดเนี่ยครูก้าก็จะมันก็จะมีประเด็นที่อยากจะให้บอกให้คุณแม่สบายใจ
ค่ะ
เนื่องจากว่าครูก้าทำโรงเรียนอนุบาล
อ๋อ
<laughs> ฉะนั้นมีลูกศิษย์เยอะแยะ
ค่ะ
เราก็จะพบว่ามีลูกศิษย์เป็นจำนวนไม่น้อยที่เขามีเรื่องของความเซนซิทีฟไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจแกล้งหรือว่าเบี่ยงเบนกว่าแบบว่าเพื่อโยกโยอะไรนะคะแต่เด็กบางคนเนี่ยผิวสัมผัสเขาเนี่ยไวมาก
อือ ๆ อืม
นะคะบางทีเจ้าแท็กป้ายคอเสื้อเนี่ยไม่ได้เลยต้องตัดทิ้งหมด
อืม
นะคะแล้วก็ผิวสัมผัสของผ้าบางชนิดเนี่ยเรารู้สึกเฉยๆแต่เขาเนี่ยทั้งคันทั้งเจ็บ
อืม
นะคะฉะนั้นหรือว่าตรงช่วงของเป้าที่ตึงพวกเนี้ยเขาจะเซนซิทีฟหมดบางคนจะเซนซิทีฟทางผิวหนังบางคนเนี่ยจะเซนซิทีฟทางการได้ยินนะคะเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ไม่ได้ดังจะเห็นว่าเด็กบางคนเอามือปิดหูเลยอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นในวัยของเขาเนี่ยมันยังเป็นช่วงของการปรับในเรื่องของระบบรับสัมผัสทั้งหมด
ค่ะ อืม
นะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนของการได้ยินการรับรสหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของผิวสัมผัสนะคะ
อืม
งั้นยังเป็นเรื่องปกติแต่ว่าช่วยได้ค่ะ
อืมช่วยยังไงดีครับครูก้า
ช่วยได้นะคะแต่จะสังเกตอันอันหนึ่งก่อนจริงๆใจเขาโอเคมากเลยใจสู้เหมือนคุณแม่เลย <laughs> เพราะว่าพอการแสดงเนี่ยเขารับผิดชอบ
อืม
ค่ะ
อ่าเขาก็โอเคขึ้นไปเต้นถามว่าจริงๆแล้วเขาคงรำคาญหรือว่าคงคับคงตึงคงเจ็บหรือเปล่าคงเป็นนะคะ
อืม
แต่ว่ามีความรับผิดชอบสูงเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้เขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสรับผิดชอบต่อการแสดงได้ดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าระบบผิวสัมผัสเขายังไม่ดีเนี่ยการการที่เรากอดเขาการที่เราสัมผัสด้วยการลูบเขานะคะการนวดอันนี้ช่วยเด็กๆได้ทำให้กระตุ้นระบบสัมืผัสของเขาเนี่ยกลับมาสมดุลได้ตามปกติ
อ ม
อืม
อ๋อ
ค่ะเขาเรียกว่าเข้าที่ตามปกติเพราะเด็กวัยนี้ยังเป็นกันเยอะค่ะ
อา ครับครับ
อืม
อืม
หรืออีกทีหนึ่งเราต้องฟังเขาด้วยไม่ว่าจะด้วยเหตุอันใด
ค่ะ ค่ะ
ครับใช่ไหมลูกไหนแม่ดูซิตรงไหนหรืออะไรยังไงเขาก็จะรู้สึกว่าทุกร้อนของเขาเนี่ยมีคนรับฟัง
อืม
อันนี้จะมีผลต่อตอนโตว่าโอ้
อืม
เวลาเราทุกข์เราไม่สบายอกสบายใจอะไร คุณแม่รับฟัง อย่างนั้นเวลาเรามีทุกข์เรามาเล่าให้แม่ฟังได้ <laughs> คุณแม่เข้าใจ
อื ม ๆ
คุณแม่ไม่ปฏิเสธว่าไม่เห็นไม่น่าจะเจ็บไม่น่าจะคันเลยนะลูก <laughs> อย่างเงี้ยถ้าเกิดจำเป็นจริงๆ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะล่ะ มีคนชวนบอกว่าไปเดินแบบนะลูก
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ตอนแรกก็ตกลงกันไว้พอไปถึงจริงๆเนี่ยคุณแม่เตรียมใจเขาล่วงหน้า
อืม
อืม
ชุดนี้อาจจะคับนิดนึงนะลูกแล้วแม่ว่าผ้ามันแข็งนิดนึงอดทนนิดนึงนะลูก
อือฮึ อือ
แล้วเดี๋ยวเรามากอดกันพอเสร็จงานแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะคือพอเขาเตรียมใจมันเหมือนเขารู้หน้าที่เหมือนงานโรงเรียนนะคะ
อาเออ
อืม
ค่ะ
แต่เวลาไปเดินแฟชั่นบางทีเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปเจออะไร
อื
<laughs> ไปเจอเสื้อผ้าชุดไหน
ม
อืม
นะคะแล้วก็มันรู้สึกว่าอาจจะรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว <laughs> ก็อาจจะงอแงได้ค่ะ
อ๋อ เป็นไปได้
อืม
นี่คือเรื่องปกติใช่ไหมคะ?
เรื่องปกติค่ะ
โอเค แล้วก็ เอ่อ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องสุดท้าย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็คือน้องเนี่ยเวลาผิดใจนิดหนึ่ง
อือฮึ
ก็คือพาลหมดเลย
อืม
อือฮึ
สมมุติติดกิ๊บ
อือฮึ
ติดกิ๊บผิดข้าง
อืม
อือฮึ
ก็จะกลายเป็นว่า โอ๊ย มันน่ารำคาญไปหมดรอบด้าน แต่จริง ๆ น้องเป็นคนจิตใจดีมาก การมีน้ำใจน้องดีมาก เราก็เลยไม่รู้ใจเขาว่า จริง ๆ แล้วเขาเป็น เขาเป็นเด็กแบบไหน
อ่ะโอเคครูก้าครับนะฮะต่อครับห้านาทีครึ่งครับ
ค่ะ ค่ะโอเคเรื่องเรื่องมีน้ำใจเรื่องเอ่อเป็นคนจิตใจดีนี่ครูก้าเชื่อนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่เชื่อเพราะว่าคงได้คุณแม่มาแน่นอน
ครับ ได้จากคุณแม่ไปถูกต้อง
<laughs> นะคะแต่ว่าในส่วนของเรื่องของอารมณ์เรื่องของที่เขารู้สึกหงุดหงิดง่ายเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยเอ่อมันเป็นการพยายามบอกถึงความรู้สึกนะคะก็ย้อนกลับไปเรื่องเดิมค่ะก็คือเรื่องการฟัง
อืม อืม
นะคะเอ่อเราจะมีหลักคิดอยู่นิดนึงนะคะถ้าเขาเริ่มบ่นหรือเริ่มบอกหรือเริ่มเล่าอะไรก็แล้วแต่
อืม
นะคะเช่นเอ่อเขาหงุดหงิดเขาจะบอกเป็นคำศัพท์เหมือนผู้ใหญ่ไม่ได้หรอกว่ามาเรียงลำดับเลยเนี่ยรู้สึกโกรธจังเลยด้วยอารมณ์ไม่โกรธเนี่ย
อืม
ไม่คงเป็นไปไม่ได้
อืม
นะคะหงุดหงิดก็บอกว่าแหมหงุดหงิดจังเลยเพราะไอ้นั่นไอ้นี่ก็คงไม่ใช่อีกเพราะว่าเขายังเล็กมาก
อืม
อืม
ฉะนั้นอารมณ์จะพุ่งออกมาเลย
อืม
อืม
นะคะทำยังไงดีที่อารมณ์ที่มันพุ่งมันจะเย็นลง
อืม
ห้ามพูดคำว่าใจเย็นๆนะ
อืม
ไม่ไม่สามารถ
อา
control ให้เขาไม่สามารถ control อารมณ์ตัวเองให้เย็นจากคำที่เราบอกว่าใจเย็นๆนะลูก
อืม
นะคะแต่ว่าเขาจะเย็นลงได้ถ้ามีคนเข้าใจเขา
อืม
ฉะนั้นก็กลับไปรับฟังอีกนะเช่นหงุดหงิดเราเห็นแล้ว รู้สึกกำลังรู้สึกไม่ดีใช่ไหมลูกไหนรู้สึกยังไงเล่าให้แม่ฟังสิ
อือฮึ
เขาก็จะรู้สึกว่าโอ้สวรรค์จังเลยคุณแม่มีอยู่จริง <laughs> แม่กำลังรับรู้ว่าเขารู้สึกไงอ้าวไหนเล่าให้แม่ฟังอ้าแล้วจะแม่ช่วยอะไรได้บ้างหรือว่าอืมหรือว่าหนูคิดว่าจะทำยังไงได้บ้างนะคะบางทีเรื่องของบางอย่างเราก็ต้องยืดหยุ่นถ้าถ้าเราไม่ยืดหยุ่นอย่างเช่นถ้าติดข้างซ้ายแล้วไปติดข้างเขาบอกว่าอยากอยากติดข้างขวา หนูชอบข้างขวาแล้วบางทีเราอาจจะต้องยอมนะคะนะคะเพื่อให้ให้เป็นสัญญาณบอกว่าเรายอมรับความเป็นตัวเขา
อืม
อืม
โอเค
นะคะเรื่องของเซลฟ์เรื่องของตัวตนของเขาเนี่ยจริงๆเขาสำคัญมากเขากำลังจะมองว่าเขาเองความคิดความรู้สึกของเขาเนี่ยคุณแม่ยอมรับความเป็นตัวเขาหรือไม่
อืม
นะคะถ้าเรายอมรับปั๊บเนี่ยเขาก็จะยืดหยุ่นกับเราเขาจะไม่แบบพยายามดึงดันว่าก็หนูอยากก็หนูจะอย่างนี้เป็นต้น
อืม
อืม
นะคะ
อืม
นึกภาพออกเลยค่ะ
อา
เหมือน เหมือน
<laughs>
เหมือนที่คุณครูแจ้งมาส่งรูปมาให้ดูในการตัดแปะภาพแตงโม
เออ อา อา
รูปแตงโม แต่เพื่อน ๆ น่ะทำตามคุณครูบอก คุณครูบอกอย่างงี้ให้ติดขอบ
อืม
ๆ ก่อน
อืม
แต่เขาไม่ใช่ค่ะ เขาจะติดตรงอื่นก่อนเลย บริเวณที่เขาจินตนาการ
อืม
แต่ผลสรุปออกมาแล้วคือสวย
อืม
<chuckles>
อะ อันนี้ดีครับ
เนี่ย
ครูก้ามีอะไรเสริมจากประเด็นที่คุณแม่เล่าไหมครับ?
โอ้โหกำลังจะบอกว่าลูกคุณแม่พร้อมที่จะอยู่กับโลกในอนาคตค่ะ
อื
นะคะแต่เด็กคนอื่นเนี่ยครูก้ากังวลนะคะถ้าไม่มีคนมาบอกมาชี้นำว่าต้องทำอย่างไรเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าอยู่อยู่ไม่ได้อะ
ม อืม อืม
ติดการพึ่งพิงความคิดคนอื่น
อืม
อ๋อ
แต่ลูกของเรามีความเป็นตัวของตัวเองสามารถที่วิธีการเนี่ยไม่จำเป็นต้องเริ่มเหมือนกัน
อืม
นะคะผลก็อาจจะไม่ต้องเหมือนกันก็ได้แต่ผลนั้นคือสิ่งที่มันโอเคไหม
อืม
อืม
นะคะตัวแล้วเขาตัวเขาเองเนี่ยเขารู้สึกว่าโอเคไหมในสายตาของพวกเราโอเคไหม
อ๋อ
อืม
นะคะแต่ว่าการที่จะบอกว่าโอเคหรือไม่โอเคนี้ต้องวัดด้วยวัยด้วยนะคะ
อืม
อือๆ
ว่าโอ้วัยขนาดนี้แล้วมีความจริงๆต้องบอกว่าไม่อยากให้วัดที่ผลงาน
อือฮึ
อยากให้วัดที่ความพยายามความตั้งใจโอ้หนูเป็นเด็กที่มีความพยายามมากโอ้หนูช่างคิดมากโอ้หนูมีการหาวิธีไม่ทำแบบนั้นก็ใช้วิธีนี้แบบนี้ก็ได้ด้วยเหล่านี้แหละครับคือทักษะที่จะอยู่กับโลกอนาคตก็คือมีความยืดหยุ่น
อืม
อืม
ไม่ไม่จนแต้มไม่ติดกับว่าต้องแบบนี้เท่านั้นค่ะ
อืมอืม
อืมโอเค เยี่ยมมากเลย
มองลูกอีกมุมหนึ่งเลยนะครับเออ
<chuckles> ใช่ ใช่ค่ะเห็นภาพ เห็นภาพอีก อีกมุมหนึ่งเลย เป็นแบ็กที่
อา
ส มีแสงสว่างมากค่ะตรงนี้
อาๆโอ้โฮ
<chuckles> เออขอบคุณมาก ๆ เลย ทำให้คุณแม่แบบ หาทางออกได้เนาะ <chuckles>
แต่จริงๆมีสิ่งที่เป็นความเป็นจริงนะคะก็คือเด็กจะเป็นอย่างที่เราเป็น
อืม
ไม่ได้เป็นอย่างที่เราบอกให้เขาเป็น
อืม
นะคะฉะนั้นการเป็นตัวอย่างเช่นเราเองก็ใช้ชีวิตแบบสุขง่ายๆนะคะใช้ชีวิตในบ้านเราก็มีความสุขง่ายๆเงื่อนไขไม่เยอะไม่จำเป็นว่าต้องมีเรื่องต้องเยอะ
อืม
<laughs> ต้องอย่างนี้สิต้องงั้นสิเออแม่ก็ใช้ชีวิตอ๋อแม่เราก็สุขง่ายอ้าวงั้นเราก็สุขง่ายๆด้วยงั้นการวางผ่อนวางเราวางกับเขาเขาก็จะวางกับตัวเองด้วยงั้นบ้านเราจะสงบแล้วบ้านเราจะเย็นขึ้น
อืม เป็นไงครับคุณแม่ครับ
โอเค ก็เหมือนกับคุณแม่ใช้ชีวิตปัจจุบันให้เรียบง่ายมากขึ้น
อืม
ค่ะใช่
ตั้งกฎเกณฑ์ให้น้อยลงใช่ไหมคะ?
ถูกต้องเลยค่ะแม่ตีความได้ได้ตรงเป๊ะเลยค่ะ
<laughs> นะฮะแล้วก็ทุกคนจะเป็นกระจกสะท้อนคุณแม่นั่นเองนะครับ
นะคะ
โอเค
นะฮะ เอาละวันนี้คุณแม่หมดเวลาครับ ขอบคุณแม่โมมากที่มานั่งแชร์ประสบการณ์กับพวกเราครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
และขาดไม่ได้ขอบคุณครูก้าครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีค่ะ
ในเรื่องของทั้งลูก เอ่ คนกลางแล้วก็ลูกคนเล็กสุดนะคะที่พี่น้องอาจจะสานสัมพันธ์กันไม่เข้าใจสรุปง่ายๆเลยก็คือข้อที่หนึ่งคือเราอาจจะวางกฎเกณฑ์ที่มัน คับไปให้ให้สบายๆนะคะรวมถึงเราต้องทำตัวยังไงให้ลูกรู้สึกว่าเขามีความสุขที่ได้อยู่กับเราค่ะ